เอาพ่อเว้าเรื่องเนาะเว้าเรื่องว่าเสียเงินอื่นหูจักบ่ก็เรียกเจอเนาะลูกเนาะ เพราะว่ามือนี้กับมือว่างไม่เหมือนกันนะลูกนะ เมื่อวานพ่อมองเห็นตัวนั้นแต่วันนี้พ่อมองเห็นอีกตัวหนึ่ง ช่วงบ่ายๆหรือเกิน3:30แต่เห็นอีกตัวหนึ่งนะลูกนะ โอ้ยพอตายพ่อเหลือเงินกระสอบมือหัวเอาพ่อช่วยไม่ได้นะลูกเขาเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนอีกไง รักตัวพ่อด้วย มันแค่ตัวแต่คนนะลูกนะพ่อไม่ตั้งใจตัวลูกหลานหรอก แต่ว่าเขาตัวพ่อมาก่อนนะลูกเขาเปลี่ยนอีกแล้ววันนี้เขาเปลี่ยนอีกแล้วมันลืม
ครับปู่
ก็ทำยังไงล่ะ พ่อก็ต้องบอกเราใหม่คือเพราะว่าพ่อเห็นแล้วนะ มือว่าหนึ่งว่าถูกนั่นมันรู้เรื่อง
ครับ
มามือว่าตัวนี้ก็บ่าย โอ้จะมาเปลี่ยนได้เปลี่ยนหรือผู้เปลี่ยนก็ได้
เอาตัวมันอยู่น่ะปู่
ก็ดูนะแต่ว่ามันคือบ่ผู้ชื่อน่ะนะมันเปลี่ยนดู จักว่ามันโทษพ่อจังไหนเขาเป็นผู้หมุนไว้
สู้ปู่บ่ได้ดอกครับ
ถูกว่าไหนแน่นอนมือ
ครับ
ขันใจโต๊ะถึงนั่นน่ะ
ปูจ๋ามีแต่โต๊ะนะ
ใช้ ให้มันใจโต๊ะหมาใช้ ใจโต๊ะได้บาทนะ300 300ว่ะ ใจโต๊ะ เดี๋ยวถึงมารู้ว่า เร็วๆเด้อผู้ใดถึงใจโต๊ะทำว่าท่าน
จ้าปู
เรื่องเขามาก่อน
ใส่โต๊ะ
เดี๋ยวพ่อคือบอกโอ้ อันนี้กับเมืองอันนี้กับเมืองโอ้มันคนละใบคนพูดเดียวกันเขียนสองใบ อันนี้เขียนใจโต๊ะอันนี้เขียนถวายเนาะ
ครับปู่
เอาอย่างนี้นะเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนเด็กไหม พ่อขอโทษหลายๆนะลูกเด้อ คือลูกหลานได้ลงมือไปหมดเลย ขณะนี้รถจะดื้อกับมดเลย แต่ว่าตัวถือออกเนี่ยโอ้ยเนาะเรื่องว่าอยากเว่าเรื่อง
ครับ
เฮ็ดจังไหนเรื่องคือเว้าหรือบ่เรื่อง
บ่เว้า
บ่เว้าแล้วเนาะเรื่องมันเนาะ
เว้าตัวปู่
เอาคือว่าบ่เว้าค่ะ
อีก
เรื่องเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนเรื่องนะ
ลูกหลานลงทุนไปหลายแล้วเดะปู่
เขาเปลี่ยนมาเรื่องเพพ่อเฮ็ดจังไหนน่ะ ไปคืนไปเรื่องไปคืนไป
ร้านที่ลงทุน ร้านที่ลงทุนได้หมดแล้ว
คืนได้ว่าล่ะ ผู้ขายมันเป็นหนาจังไหนล่ะบ้า
หน้าแว่ๆปู่ปากแว่
มือว่านพ่อยืมกลับกันว่าหลายบาท
ๆครับ
คือหอกูเรื่องมือคนใดรางวัลไงพ่อ
อืมครับปู่
สาธุปูผู้ใดได้
มือว่าน
สาธุสาธุครับ
ลูกก็ดีใจ ได้เฮ็ดได้สร้างได้ร่วมกัน
ผู้ถึงมือชีวิตดูนั่นน่ะ นี่คือเวทดูเด้อเด้อผู้เดียวรางวัลได้เมื่อวาน ได้รางวัลไงพ่อ ถามว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นผู้หญิงยืม
ครับปู่
เป็นผู้หญิงนะ
ขาสั้นหรือขายาวปู
เอา เนี่ย คือว่าถามว่าหัวงอกก็คือว่าจะ การเงาหรือพอการเงาคือการสั่นว่าค่ะสงสัยไหมวะ
จ้า
ไม่บอกปล่อยให้งงไม่บอกปล่อยให้งงค่ะหูจักว่าจะเปิดผู้นิ่งเด้อ ได้รางวัลใหญ่ด้วยนะยืมนะไม่เชื่อคอยดู
ครับปู่
เพราะว่าปู่จับให้มาปู่ลือ
ครับ
ดลบันดาลให้ลูกร้านเด็กข้างบุ้ม ผู้จังไหนพอนางมือวะมือคนดังอยู่นี่นะมีรางวัลไง
จ้า
มีรางวัลไงเด้อ
ครับ
แต่นรกสวรรค์แล้วค่ะ
เจ้าเฝ้าตื่นเต้นเด้อ
จ้า
เจ้าเฝ้าตื่นเต้นเด้อมือแข็งมือแข็ง
นั่งอยู่นั่นก็แม่ครูเท่านั้นแหล้วปู่
ลง ลงครัวแล้วคักๆเลย
โรงครัวก็คือเฮ็ด มองขันเข่าให้ปูก็คือเฮ็ดว่าค่ะอัน
สาธุลูกได้คนละครึ่งปู่
คือเฮ็ดสำรองว่าค่ะ ได้ยินเมื่อเราพากันเว้าอื้อหังนั่นน่ะแต่คือนั่นไก่ยังหกจัก มันกูแล้วมั้ง โอ้น่ะคือ
แม่นอีหลีล่ะปู่
มันจะมามันกูจะมาว่าค่ะคือว่าเนาะ คืองั้นเขาบอกใจเย็นเดี๋ยวเขาเปลี่ยนหัวเขาพ่อจะบอกใหม่นะลูกนะใจเย็นนะลูกนะเอาคือจะโชคคือแบบเขาวางก่อนแต่ว่ามันเสียไปเดียวคือเท่านั้นมันบ่เป็นหยังเสียก่อนเอาที่หลัง
แตงโม
นางแตงโมว่ะ
จ้าปู่
อีนางละอ่องดาวชูคือเนี่ยเขาใช้ว่าขวัญไปงั้นเขาบอกคือเขา
จ้าปู่
เดี๋ยวนี้มันงามถึงแล้วอีอ่อง มันคล้ายกว่าเก่าจะกินผู้ให้ผู้ให้แต่มันคล้ายกับแตงโมอยู่ข้างทาง เดี๋ยวนี้มันเราผู้งามขึ้นกูสงสัยมันเข่าทำมาหอมหวน กูจะยินข่าวแว่วๆอยู่ มาทำบุญให้ตรงเงินพันหนาบาทกูคู่มือ แต่ว่ากูบ่เคยเสียบจักเทื่อ แต่ว่ากูจะไปเบิ่งว่าคำนี้แล้วแก่กว่ากัน คำนี้แล้วแก่กูจังไปเลยคำว่านี้แล้วแก่กูบ่ไปไปวัดป่าบางมือ บอกขวานคนบ่เยี่ยมเนี่ย
ครับปู่
โอ้ ยทางหาบอกขวานคนพอหนึ่งเนาะเพราะบ่ได้บอกขวานก็ลืมเพราะว่าความจริง
ครับ ครับ
ได้ยินเขาว่า
<chuckles>
อีอ่องน่ะแต่คือมันหนาบูดบูดเดี๋ยวมันคล้ายกว่าเก่าแต่มันเบาปึ่ง เขาว่าจะกินละอ่องอ่อง คือว่าคือชาวคอว่ะ อ่ะอีนางแตงโมเขาให้มือเข้ามือรับมือเข้ามือหมาน แล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจจะเริญจะเริญ นะ
กระตาย
อีนักกระตาหัวดื้อแร่ปื้อปื้อเลยเหมือนใคร เฮ็ดนักอะไรเฮ็ดนักกับว่าคือบ้านคือเมืองเขาบังดูเลย
ครับปู่
โอ้ยเงือกหลายเงือกหลายนะว่ะใครจะขั้วป่า
นั่งแต่เหงานอนปู่
บังดู
เหงานอนดี
ขั้วป่าเพราะคือว่าขวัญให้ฟังเรื่อง ป้ามันดังดูเลขดูหมอบังดูขั้วป่า เรื่องเอ้ยเปิดร่างเลือดมันออกหมดเรื่อง
ครับ
ขั้วป่าว่าให้เรื่องมันถือป่าเคยมือว่าร่างรอนเกลือแค่ ผู้ใดว่ามันคืองัวว่ะ
<chuckles>
โอ้ยนักกะกะยังมาคือบ้านคือเมืองเขาว่ะ รอยแก้แข็งมาเรื่องมันด่างขวดเพราะว่า
อืม
นั่งมันด่างขวดเพราะมันคือมันด่างป่าวะค่ะ ว่าปากคอไงว่าคันร่างป่าร่างเลือดออกเหมือนกับขาวร้อนแก้แข็ง
ครับปู่
เนาะ พอคือมันดื่นกูมาว่าค่ะมาไว้คือแหลกปื้อปื้อกับ ป่ากระเลยคือคนเนาะ ก็ยืนบอกว่าก็กัดบ่ได้กินแล้วคันอื่นก็ก้าวบ่คือหนังเนาะคันอื่นก็แข็งบ่รู้ เนาะดื่มมันอะไรเพราะว่าหยอกคือเนาะ อื่นก็ตาข้อมือเข้ามือรับมือเข้ามือมันอายุวันนะถูกขับพระหึงแล้วก็รวยนะลูกนะ
จ้าสาธุเด้อปู่จ้า
อุลตราซาวดูแล้วนะผ่านวันนี้อุลตราซาวหัวใจเต้นถือ
ผ่านอยู่บ่ปู่
เต้นคือแต่ว่าคือปกตินิดนึง ไปแล้วคือปกติถือบ่เนาะถือบ่เนาะถือบ่เนาะ ค่ะเอามาเดี๋ยวก็ได้ ก็ลืม
หนูจะปู
อันนี้เขาอีนางก้านยาวใช่ไหม
จ้าปู
นางงามจักรยานก็ คือจักรยานจริงเด้อเด้อเอาผู้ใดถือมาแข่งกระดานลูก พ่อรับสมัครแข่งจักรยานเด้อลูกเด้อหมวดเสือมา อีนางก้านยาวพ่อชนะแน่นอนฟันธงเลย ฟันธง ลงมาเลย คนลงมาหูจักว่าลงจากคนลง90คน แข่งจักรยานครูอีนางการเงาพอไปจักคน90คนน่ะยืม
ครับปู่
ครูเขาพูดเดียวว่าแหละ เก่งก็มึง
ครับ
เรียนคิมกันขาดเลย เขาเรียนเค เอฟชิจะของเรียน9ชิผ่านผ่านแล้วก็ผ่านนะลูกนะผ่าน
สาธุจ้าปู
อีนางการยาวผ่านพ่อให้ชนะเลย วิ่ง 90 90 90มั้งบ่เกินร้อยเด้อเด้อ
สาธุ จ้าปู
เอาชิแค่นั้นละไม่เกินร้อยได้รู้
ขาเหียน
อย่าลงเด้อเนี่ย ลงได้แล้วก็บ่ได้หรอกฟังแต่ว่าขาเหี่ยงลูก
จ้า
คือจักรยานบ่ได้คือนั่งกันเงาดิ
จ้า
เหียนเอ้ยเอ้ยเหียนพูดน่ะช่างคือร้องเพลงแค่เหียนเอ้ยเอ้ยเหียนมือปูว่าคือได้ ปูว่าคือข่อยว่าบ่เหียนว่าใครเด้อถามเรื่องน่ะช่างคือน่ะ ปูว่าจังได๋ขอกระเจียวน้ำปูละหัวมือว่าฉันเด้ออีนางขาเงินถามว่าจะมือเข้ามือรับมือเข้ามือหมาไหมมือไปแล้วคือว่ามีความคิดให้เราหาเก้าจุน่ะ
จ้า จ้า
ไป
ได้แล้วจ้า
บังคืนวะ
จ้า
โอเคนะ
จ้า
ของลูกก็สามใบปู่
บ่ได้ถาม แล้วมาขอรอ
มันตัวเดียวกัน
เราเดี๋ยวแค่ตื้อข้างหน้าบ่คือกัน เนาะ ก็จะคนเนาะอันนี้ว่าก็เหี่ยนบ่ได้ว่าก็เกี่ยวมาต่อเนาะ อันนี้บทบาทของเพื่อนนั่นเนี่ย
จ้า
เพื่อนทำเพื่อนจัดให้พ่อเพื่อนจัดให้คนละครึ่งนะพ่อนะว่าค่ะอีนางขายเหือนว่า
จ้า
อีนางขายเหือนว่าจากมือโชคมือรับมือจะว่ากูเถอะ ว่าฉันเตรียมตัวแล้วเด้อ ถ้าแปลงแค่ตัวไว้แล้วมึงได้อย่างเด้อ
จ้า
จะได้เต้นกอดหอมแก้มข้างขือมือได้อย่างนี้ ข้างเงยเนาะ โอ้ช่างเขือน่ารักน่ารักน่ารักไปที่ว่าเด้อถ้าอ่อนเขาพ่อมันพุกจับให้มา ไปถ้าอ่อนผัวเฉยว่าฉันคือเรื่องเบิดคนกับเป็นไปเนาะ
ครับปู่
นะคะเฮือนขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอาจจะลืม
จ้าจ้า
มา
คนไส้หลาพอ
อันนี้บักใช่ล่ะ กบน้อยบนกบไง
เขียนอย่างเงี้ย
อีนางแขกบักเอ๋ แขกบักเอ๋กับอีนางปัทมาวาไรตี้ว่ะ วันนี้มาเต้นมารำมาใส่บาตร มาเบิกบุญมาเบิกทรัพย์กับแม่ครูได้ไหมคุณพ่อ เป็นหยังจะไม่ได้ ก็มาใส่บาตรแล้วไงลูก
จ้าพ่อ
ทำบุญแล้วนะลูกเนาะ
ครับ
จ้า
ทำบุญเรียบร้อยอธิษฐานเรียบร้อยนะลูกเนาะ
ครับ
ขอเปิดโชคเปิดลาภขอเปิดทรัพย์สินเงินทองเด้ออีพอเด้อ หอยแข็งไปน้ำกันคือแหละว่าค่ะ บักใช่หลาพอเอากันคือ ว่าท่านคือเรื่อยๆตรงมันออก
ครับ ครับ
เป็นงั้นคือว่าคือเลยคือเอ๋ มันนึ่งอ่ะ
ครับ
ว่าท่านคือมัน
ใช่ครับ
เห็นไหม ไปคือกันเด้อ
ครับพ่อ
เอาหามันกันอย่ากลับเด้อเด้อ
ครับ ครับ
บ่ต้องกลับขั้นกลับมันบ่ออกหรือ
พ่อคนละครึ่งกับพ่อเลยครับ
โอเค จัดไป จัดไปอย่าให้เสียอ่ะมือโขกมือหลับมือโขกมือหมาหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะ
สาธุ
อาจจะเริ่ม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 ยืม อันนี้ของใคร
ของปัตมาพอ
อีนางปัทมาวาไรตี้ อธิษฐานจิตเรียบร้อยใช่ไหม
จ้าพ่อ
ขอให้ลูกเฮงๆรวยๆนะพ่อนะลูกจะมาทำบุญทุกวันเลยคุณคืออีนางปัทมาวาไรตี้ อีนางปัทมาวาไรตี้ถามว่าซื้อถูกอย่างถูกแล้ว อีนางปัทมาคือถูกแล้วได้แล้วดิ
จ้าพ่อสาธุพ่อ
ตัวที่ซื้อนั่นแหละถูกแล้วตัวใดล่ะปล่อยบอกปล่อยให้งงว่าค่ะ ตัวที่พ่อว่านั่นแหละคือแล้วนะพ่อว่าหรือคือ ได้แล้ว
สาธุพ่อสาธุ
มึงจะไปเพิ่มเติมจักน้อยไม่ได้น้อย
จ้าพ่อ
พ่อแค่มือเขา ตัวชิบเข้านั่นน่ะ
สาธุ จ้าพ่อ
ไปคือไหม
สองคัน
เอาลูก
200
อันนี้ ของอื่นยังนั่งน้อยกว่า
ค่ะ
ชื่อเรื่อยก็คือหมอ
บ่
คือครับเป็นหนัง คือค่ะ
บ่ลูกบ่ซื้อ
ให้คือสู้ตายมั้ง แต่คือเด้อนะว่าเว้ยคือว่ามันจะอาบัติ คืองั้นเราว่าหาคือเด็กค่ะ
ค่ะปู่ค่ะ
เข้าใจโอเค คือไม่ได้ไม่ให้คือ มันคือก็มือเงินหรอก คือแค่แห้งมือจะไปหาคือ
ค่ะปู่
ปล่อยเขาฉลาดพ่อ มันก็คือกูจะคือเดือดว่า
ครับปู่
เขาคิ้วอึ้งหนักหน่อย เขาคิ้วมา
ครับ
เมื่อคนคิ้วค่ะก็ไม่ด่าคืออะไรคิ้ว
มาแม่
กูคิ้วอึ้งหนักหน่อยไรว่าค่ะ บ่คือเรื่องอะไรเรื่องว่าค่ะ มันเดือดขึ้นนี่มันเดือดขึ้น
<chuckles>
ใช้ก๋วยจั๊บเลยนะเพราะมันคือก๋วยเตี๋ยวคือว่าค่ะเขาว่าเนาะลืมเนาะ
ครับปู่
มันก็ตามหน้าที่แหละลูกว่าจะกินอย่างเคืองใจกันเข้าใจไหม ไม่เป็นไรเขาไม่คือก็ไม่เป็นไรดวงไม่มีทางยังไง คือพอห้าม คนห้ามว่ามือดวงท่านนึงมันก็คือว่าอะไรเรื่อง
ครับปู่
ผมคือท่านว่าคือกันเด้อถึงว่าคือแข้งมาคู่ให้กิ๊บหายไปไหน มันว่าคือกันเด้อว่าคู่คือแข้งคือแข้งใดแห้งรวยไปไหนเรื่อง
ครับ
คือมันคือมันเรื่องชื่อเชียบเก้าก็ถือได้เรื่อง มันคู่ชื่ออะไรยังได้เลยเรื่อง
ครับปู่
มือหนึ่งถามว่ามันคู่ถือว่าฟันช่วงเรื่องร่องก็พอว่าเพราะว่าแม่คู่เฮ็ดทางนั้นก็ได้
ครับปู่
ไปยังแม่คู่ได้แม่คู่ชื่อคือ
ครับ
ไปยังคือชื่อถูก ชื่อโตมันออกมาเริ่ม โตไหนมันออกเชียบเก้ามาเริ่ม
19แม่นบ่ปู่
มันก็เลยได้กันนะว่าเฮ็ดจังไดก็ได้เฮ็ดจังไดก็ได้แม่คู่ชื่อถือมา
ครับ
เฮ็ดจังไดก็บา มันก็ต้องได้เงินกว่าชื่อถือมันว่าเริ่ม
แม่นอยู่ครับปู่
เพราะว่าแม่คู่จะไปข้างพระทังกระจาย เบากันแล้วเรื่อง
ครับ
เบาก็พอแล้วนะพอถึงให้ทางพระทังกระจาย ทางวัดป่าทางกระจายเนาะ
ครับปู่
ไปทางเขาให้มันเรื่องเจ้าคือเพิ่นขอพอมาเข้าใจ เจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าทองพุ่งดูหัน บอกกับองค์ปู่ตา
พระสังกัจจายน์รุ่นเท่าใดปู่
อย่าถอดยืมก็มันคือว่า เอาเด้อเอาเด้อยืมเพิ่นก็คือเด้อ
ครับปู่
บาทนึง คือจะถามพระทางกระจาย องค์ที่สอง คือวัดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพราะว่าเจ้าภูมิเจ้าที่คุยกับพ่อเรียบร้อยแล้ว อนุมัติทันทีปู่คือพวกเขาว่าอนุมัติอนุมัติ อนุมัติจะให้ไปข้างวันไหนวันข้างมามาคู่วันหนักลูกวันคือดื้อคือหกหนักลูกเอาก็คือให้ไปข้างวันคือเขาได้หุ่นจักว่าเรื่อง
ที่เท่าใดครับ
พระทั้งกระจาย วันที่19
วันที่19
19 19โอเคเนาะ
ครับปู่
ไปข้างวันที่19เหมือนกับว่ามาทั้งหนึ่งแบบ
ตอนแม่แม่นว่า
นอนรับบ่จังไง หืม มึงฟังเพื่อนมึงคิดใจร้อยรู้สึก คิดเก้าหัวคิดหก ว่ามันควร เรื่องมันรอด ใช่ไหม
จ้า
เออว่ามันรอดรับ
เพื่อนแม่ปูฟังปูบอกเพื่อน
เออไปจังไหนก็มันคือโกงฮะ คือว่าบ่รับ ปื้อต่ำปื้อต่ำปื้อต่ำ เอาคือว่าใครใครคือนั่งบุญรอด คือว่าเฮ็ดคือบ้านคือเมืองเขา โอ้ยแข่งกันชวนกันด้วยกัน
ส่วนกับไผล่ะปู
โอ้ ยมานอนชวนกันแข่งกับเออ
กับอีใบบุญบ่
เรื่องแบบมึงเอามาคือ มันการช่วงมือละ มาว่าช่วงมือมากูว่ามารับจะคือ กวนห้องนาอย่างเขาเรื่องเนี่ยเครื่องโกนนะ โอ้มันจะใบบุญกับทรมานจิตเนาะลูกเนาะ ทรมานชัดแล้วลูกแล้วเป็นบาปนะลูกนะ เออเจ้าเครื่องโกนรบกวนชัดนะลูกนะ เป็นห้าเลย แต่มือต่ำมือต่ำมันก็เฮาหันเลยมันคือเฮากูแล้วมันตื่นเนาะ มันงั้นเราถึงต่ำมาใช้กูบาดแดงเนาะมันคืออะไร เออ
ปูจะมาใส่แล้วเนาะบ่
อีนางอีอะไรอีนางแม่ เออมันก็มือต่ำมือต่ำโอ้ต้องใช้กูบาดแดงก็มาใช้มือใบบุญก็ได้ บาดนี้